ครับผมชื่อสุชาติสมประสงค์นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถใหญ่ประจำ ISUZU อ้อมค่ายนะฮะวันนี้มา present ตัว FYH นะครับผมเป็น 12 ล้อนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 360 แรงม้านะครับผม พร้อมตัวถังเป็นกระบะเหล็กนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นตัวหางพ่วงนะฮะตัวนี้เป็นพ่วง2เพลานะครับผม เรามาดูรถกันคร่าวๆนะครับผม ก็เริ่มจากตัวนี้นะครับผมลูกค้าสั่งสีเป็นสีตัวน้ำเงินตัวฟ้าจ๋าเลยนะฮะตัวนี้สวยมากนะครับผมพร้อมทำกันชนยื่นนะฮะตัวนี้
สวยมากค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราติดสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม
อ๋อ ติดพร้อมส่งมอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็มีบันไดสเตนเลสนะฮะแล้วก็หมวกที่มาทำสีพร้อมเสร็จนะครับผม
อ๋อค่ะ
เราไปดูกันคร่าวๆกันนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอดูบริเวณรอบๆคันเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็มาดูนะฮะตัวนี้ก็เป็นพื้นเรียบนะครับผมตัวนี้บรรทุกพวกอาหารสัตว์หรือว่าแบบเป็นท่อนไม้สูงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็น 12 ล้อนะฮะตัวนี้
อ๋อ 12 ล้อ
เรา สั่งต่อที่อู่ PJ1 นะครับผม
อู่ PJ1 นะคะ
ครับผมตัวนี้คือทำสีสันประดับบูเรียบร้อยหมดนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็
เป็น กี่เพลานะคะ
ตัวนี้นะครับผม ลากหางตัวนี้จะเป็น2เพลานะฮะเพราะว่าน้ำหนักตัวนี้10ล้อกับ12ล้อนี่
สองเพลา
กฎหมายก็ให้เท่ากันนะครับผมถ้าลาก3เพลานี่ตัวนี้คือน้ำหนักมันจะเกินนิดหนึ่ง ครับผมเรามาดูพ่วงนะครับผม
ได้ค่ะ
ตัวนี้ลำโพงเราติดตั้งของ KTK นะครับผมจะเป็นสีแดงนะฮะ ตัวนี้พร้อมไฟ LED นะครับผมมาจากอู่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ
ครับผมแล้วก็มาดูนะครับผมตัวนี้เป็นกระทะล้อ เป็นยางเรเดียนนะฮะยี่ห้อไพโตนะครับผม
ค่ะ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยจากอู่เลยนะ
คันนี้ก็คือเรา พร้อมส่งมอบแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับผมพร้อมส่งมอบเลยนะฮะตัวนี้ให้ยางอะไหล่แล้วก็ยางอะไหล่ตัวหัวครับ
อ๋อ ค่ะ
วางติดไว้เลย โอเคมาดูโดยรอบนะครับผม ตัวท้ายก็เป็นไฟ LED เหมือนกันนะฮะตัวนี้ให้มาถึงขนาด4ดวงนะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
พร้อมตะขอแล้วก็ขอเกียร์
ค่ะ
ตัวผ้าใบ โอเคแล้วก็จะมีกล่องเก็บ
ส่งมอบลูกค้า ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ
ได้ ส่งมอบลูกค้าที่ไหนคะพี่สุชาติ
ส่งมอบลูกค้าที่อำเภอนพิตำครับผมที่สามแยกฮาเรนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ลูกค้าเลิกออกกี่โมงคะ
ลูกค้าออกประมาณ 11 โมงครับผม
11 โมงนะคะอ๋อ
ครับผม
เราต้องไปส่งลูกค้าก่อน
ใช่ครับตัวนี้คือที่เกอร์อะไรก็ติดกับหัวเรียบร้อยเสร็จนะฮะตัวนี้
อ๋อเสร็จจากอู่เลยนะคะ
ใช่ครับผมที่เกอร์ก็ติดมาจากรอบถังมีแผ่นซ้อนแสง นะฮะ
สวยมากค่ะคันนี้
ใช่ดุมล้อก็ทำสีให้นะครับผมตัวนี้เป็นถังลมขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
12 ล้อนี่ใช้ถังลมเยอะนิดนึงนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีหมวกดุมล้อทุกล้อนะฮะตัวนี้
ค่ะ
แล้วจะมีตัว บันไดอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้จาก อู่ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ทั้งสองข้างเลยนะคะ บันไดอลูมิเนียม
ใช่ครับ โอเคอย่างนั้นขอจบการรีวิวด้วยแค่นี้นะฮะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ